สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SAM Sketch ในสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้เราจะนำไอเดียธุรกิจคาเฟ่ไลฟ์สไตล์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พบปะพูดคุย นั่งชิลทำงานหรือมุมถ่ายรูป มาลองต่อยอดพัฒนาทรัพย์มือสอง ย่านบางขุนเทียนพลาดไม่ได้ครับกับ The New Experience Cafe คาเฟ่ประสบการณ์ใหม่กันครับ ไปชมกันครับว่ามีทรัพย์มือสองที่ไหนที่น่าสนใจบ้างครับ อาคารพาณิชย์สองคูหา สี่ ชั้นครึ่ง อาคารพาณิชย์สองคูหา สาม ชั้นครึ่งสำหรับทรัพย์มือสองที่เลือกมาจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มีเนื้อที่ สอง งาน หกสิบเจ็ดจุดแปด ตารางวา ทำเลดีย่านบางขุนเทียนนี่เองครับ โดยผังที่ดินเป็นรูปหลายเหลี่ยม ตั้งอยู่ติดถนน สอง ด้าน สิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านพักอาศัยตึก สอง ชั้น และบ้านพักอาศัยตึกชั้นเดียว การเข้าถึงจากถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าจังหวัดสมุทรสาคร ผ่านห้างโฮมโปร เลี้ยวซ้ายเข้าถนนท่าข้าม ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยท่าข้าม เจ็ด รวมประมาณ สี่ กิโลเมตร เราจะพบทรัพย์สินอยู่ด้านซ้ายมือครับ โดยจุดเด่นของพื้นที่นั้นตั้งอยู่ในย่านที่อยู่อาศัย การคมนาคมเข้าออกได้หลายเส้นทาง ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน สถานที่สำคัญบริเวณใกล้เคียงได้แก่ โรงเรียนวัดท่าข้าม ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสอง บิ๊กซี สำนักงานเขตบางขุนเทียน โรงพยาบาลพิมพ์ และโรงเรียนนานาชาติเบซิสโดยแนวความคิดการสร้าง The New Experience Cafe หรือคาเฟ่ประสบการณ์ใหม่นั้น เป็นคาเฟ่ในบรรยากาศสบายๆ สไตล์บ้านสวน โดยเราเริ่มจากการพัฒนา facade หรือพื้นที่ด้านหน้าอาคาร โดยทำให้ทางเข้าด้านหน้าปรับให้ดูทันสมัยขึ้น ออกแบบรั้วใหม่ทำให้สามารถมองสวนสวยภายในพื้นที่ได้ แนวรั้วปลูกต้นไม้ให้ดูร่มรื่น แนวความคิดของคาเฟ่บ้านสวนแบบใกล้ชิดธรรมชาตินั้น จะเป็นแนวคิดเพื่อพัฒนาบ้านเดิมให้เชื่อมต่อกับธรรมชาติ ในแบบบ้านสวนสวย ทั้งภายในอาคารภายนอกอาคารและพื้นที่ริมน้ำครับสำหรับไอเดียการปรับปรุงพื้นที่ชั้นหนึ่งนั้น เราเปิดผนังเดิมให้กลายเป็นหน้าต่างกระจกบานใหญ่ เชื่อมต่อสวนสวยโดยรอบ พื้นเดิม ผนังปูนทาสีขาวสลับกับผนังไม้เก่า เฟอร์นิเจอร์ไม้ร่วมสมัย โคมไฟและฝ้าเพดานอาจใช้ไม้ทำให้บรรยากาศดูสบายตา นอกจากนี้เรายังใช้แนวความคิดบ้านสวนที่บวกกับ Co-working Space โดยเราจะพัฒนาพื้นที่ชั้นสอง โดยเปิดผนังเชื่อมต่อกับสวนสวยรอบบ้าน ปรับพื้นที่ให้มีการใช้งานได้หลากหลาย มีทั้งพื้นที่นั่งทำงานที่เชื่อมต่อกับระเบียง ใกล้ชิดธรรมชาติ และพื้นที่ห้องประชุม นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ออฟฟิศขนาดเล็กให้เช่าสำหรับการตกแต่งเป็นสไตล์ modern tropical พื้นเดิมอาจเปลี่ยนผนังโดยรอบให้เป็นกระจกเต็มบาน ตัดกับผนังสีน้ำเงินเข้ม คู่กับเฟอร์นิเจอร์ไม้ร่วมสมัยสำหรับงบประมาณการก่อสร้างปรับปรุงทางเข้าอาคารนั้นประเมินที่ตารางเมตรละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ส่วนปรับปรุงพื้นที่ภายในเป็นคาเฟ่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ส่วนชั้นสอง ปรับปรุงเป็นบ้านสวน Co-working Space ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับสำหรับใครที่สนใจไอเดียในการออกแบบ สามารถติดต่อรับคำปรึกษาได้ที่ Facebook The Renovation และท่านที่สนใจทรัพย์มือสองจาก SAM สามารถเข้าไปค้นหาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ทรัพย์มือสองต้อง SAM ครับ
SAM มีทรัพย์ดีๆให้เลือกอีกเยอะ เข้าไปค้นหาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แซม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช รวมทั้งอีกหลากหลายช่องทางบนออนไลน์ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจาก SAM โดย แอด ไอ ดี Line แอท แซม ไลน์ Facebook ทรัพย์มือสองต้อง SAM SAM เอ็น พี เอ Channel บน YouTube และ SAM เอ็น พี เอ บน Twitter หรือโทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หนึ่ง แปด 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 ทรัพย์มือสองต้องแซม